นี่พี่น้องอ่าดูเนี่ย นี่เลยมาเลยพี่น้อง
พี่น้องก็สิว่าเบียร์หายไปไสมา
อืม
ไปเฮ็ดจมูกแล้วก็เฮ็ดปากค่ะพี่น้อง
แล้วเมียไหมพี่น้อง
หืมผู้เก่าน่ะหน้าเดิม
อืม
หน้าเดิม
ผมมีคนบอกว่า อืมไอ้นี่นี่เมียใหม่แล้ว
อืม แล้วกินยังกินปลาร้าไม่ได้ ของดองของแสลงอะไรเงี้ย อืม
อาปากแห้งกับอะไร
สิบกว่าวันเองทุกคน สิบกว่ามื้อ ลูกชิ้นเอ็นโอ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 ้โอ
โอ คือเด้ง
เอ็นเนื้อโคขุนจ้ะพี่น้องอุ้ย
โอ้เด้งดึงดึงอยู่ เด้งดึงดึงอยู่ โอ้ไอ้ทวนทวนทวนอยู่วัน
ฮะ มาจ้าพี่น้องจ้าแซ่บๆน้ำกัน อุ้ยได้ใบอันนี้มานำวันนี้เรามีใบขนุนทอดกรอบมาด้วยนะคะทุกคนหรือว่าสาหร่ายอีสานบ้านเรานี่เอง
มามาพี่น้องมามา ที่ไปข้างกันได้
เอาไว้ด้านใดดีครับ
ได้หมดครับ
อย่ามันบอกกรอบมันอย่ามันถืออายไหม
เอาแล้วแต่เออเออเออโมยังเอาแต่ละ
อาให้พี่น้องเบิ้งน้ำนะ อืม
เออนี่ละเออ
เนาะ
นี่ละ มาเด้อพี่น้องมาเด้อ หิวหรือยังไงบ่ อืม
จุ่มไปเลย
สามใส่สามเลย โอ้โห เด้อพี่น้องผู้ใดทำหาน้องเบียร์ มาแล้วครับมาแล้วพี่น้องมาแล้ว
มาแล้วจ้า
นี่พี่น้องอ่าดูเนี่ย นี่เลยมาเลยพี่น้อง อือ
อร่อยมาก
ครับ อืม
หืม
ไปตรงนี้
แบบนี้ทอด
อืม
กรอบจ้ะกรอบจ้ะพี่น้อง อืม
กรอบ ใบเยอะเลยไอ อาหารเจริญผัก
ปลาสามหน่วยเลยบอกว่า
อืม <laughs> ผ่าปากแห้งเด้อ
เออ
ไปเด้อ
สิกินได้บ่ล่ะพี่น้องจ้ะ น้ำจิ้ม แม่เฮ็ดไว้ให้จ้ะพี่น้อง
จ้ะพี่น้อง
โอ้ยอ้วน
อืม ติดกันเด้
ยายมันกินไปได้
โอ้ขนาดพยายามกิน มาเด้อพี่น้องครับทั้งไก่ทั้งไก่ครับกินน้ำกันครับผม อืมเนี่ยพี่น้อง เหนียวดีดีคนดีดี เข้ากัน
เอามาไว้ของ
เป็นมันมัน
มันมัน
อืม
แซ่บจ้ะ
อืม
ปุ่มพักโดดจะกินลูกชิ้นนี่
อืม
อ๋อลืมบอกเด้อพี่น้องจ๋า ลูกชิ้นเอ็นเนื้อโคขุนของตั้มมี่เด้อจ้าพี่น้องจ๋าผู้ใดอยากกินก็ทักหาตั้มเด้อจ้า
ครับ
อืม เดี๋ยวมันนึ่ง อร่อย
ไปกินนอนๆพี่น้อง
อืม
อืม สี่อันนะใส่ไปหน่อย
หอมเด้อจ้าพี่น้องจ๋ามันสิเป็นเอ็นกรุบๆนะปลาปลาเนาะ
ผมหมักกินตัง
มีความหอมของเนื้อนะคะทุกคน
อืม
น้ำจิ้มก็เป็นสูตรของแม่นะคะของตั้มน่ะซื้อสองแถมน้ำจิ้มนะคะทุกคนจ๋านี่เป็นน้ำจิ้มแบบน้ำมะขามเข้มข้นแบบนี้เลย อืม
เพื่อน
อืมกรอบ ผักก็เก็บจากสวนแม่ปลูกกรอบๆ
อืม
แซ่บจ้ะพี่น้องแซ่บคือเก่า
ครับครับ กินน้ำเมี่ยมาแบบนี้ แต่กับว่าเรากินในทุกอย่างพี่น้อง
กินได้ หืม บางคือ
อืม อืม หอมเปรย์ กินผักหลายๆพี่น้อง ลูกชิ้น
อืม สับ เบิ่งพี่น้องจ๋าอันนี้โลนึงเด้อจ้ะ โลนึงเด้อจ้ะนี่พี่น้องจ๋า ได้หลายแฮงจ้ะเอาไปเฮ็ดเอ่อใส่ก๋วยเตี๋ยวก็แซ่บ
เทเทเทลงในบางราย
หอม อ่ะ
โคตรแซ่บ
อืม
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 อร่อยไหม
อร่อย ครับเนาะ
อร่อยเหมือนเดิมจ้ะ
ได้กลิ่นเนื้อ
อืม
ความหอมของเนื้อ
อืม
แต่หน่อยไปตลาดนัด
หืม
วันเสาร์อาทิตย์วันหยุดโรงเรียนไปตลาดนัดพ่อแม่ซื้อให้กินดีดี ซื้อมาทอดนะ
อืม
อืม
อืมกรอบ มันซื้ออะไรมาทอดให้กินลูกชิ้นเหรอ
ใช่อืม
ฮะ
ใช่ ไปตลาดไม่นั่งไปก่อนขึ้น
อยากกินตำบักหุ่งแห้งพี่น้อง อยากกินแห้งแต่กินปลาแดกบ่ได้เลยให้แม่เฮ็ดตำไทยให้กิน ก็เลยแบบเบียร์ก็เลยมานั่งคิดเบิ่งโอ้ ยามคนมันอยากกินตำบักหุ่งมันเป็นแนวนี้นี่เอง นึกถึงหนุ่ยเลยว่าทำไมเขากินได้ทุกวัน กินส้มตำทุกวัน โอ้เหมือนเราเนี่ยแหละ ขาดไปแค่ไม่กี่วันนะอ้วนเนาะเบียร์ก็อยากกินแล้วอะ
ของหมักเนาะ
อืม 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 อร่อย
อืม
ผู้ใดบ่เคยกินใบบักหมี่ทอดกรอบ ไปลองเฮ็ดกินเด้อพี่น้องครับ
แต่ต้องระวังมันกระเด็นพี่น้อง
อืม
ต่อไปได้เจ็บตัวมันนั่น
อืม
ปิดฝาหม้อน้ำกันบ่ทัน
อืม อร่อย
อืม
สั่งเบียร์สั่งมาไว้ติดตู้ พอดีตำมาบาทกาฬสินธุ์ก็เลยให้น้องเอามาให้นำ พึ่งได้ อันพึ่งได้เอาออกมาเฮ็ดกิน
อร่อย ผมอยู่แล้วพี่น้อง
อืม โอเคละ
มันหอมเนี่ยนะ
อืม
อืมครับ
ค่ะพี่น้องคะอ่าสำหรับมื้อนี้ก็เอาความแซ่บมาฝากพี่ฝากน้องค่ะ เบียร์อยากกิน เบียร์อยากกิน
โอ้ยมันได้กินโลหนึ่งสองคนบ่เบิด
บ่เบิดจ้าพี่น้อง
ผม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 ก็เบียร์เป็นคนกินหลายถ้าถ้ากินพอดีนะเว้ยโลหนึ่งกับสี่สี่คนสามสี่คน
อืม เอาละค่ะพี่น้องคะสำหรับมื้อนี้เนาะค่ะ ขอบคุญขอบคุณพี่น้องค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังด้วยค่ะ พี่น้องคะผู้ใดอยากกิน อ่าลูกชิ้นเนื้อโคขุนนะคะ ของตั้มมี่ก็อ่าทักตั้มมี่ไปได้เลยนะคะ ทุกคนค่ะสำหรับมื้อนี้เบียร์กับหนุ่ยขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าด้วยจ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ